เหรอ
อะไร
เฮียอะไร
ถ่ายคลิป เอ เอส เอ็ม อาร์ อยู่
ทำเสียงเฮียอะไร
เอ เอสเอ็ม
เรียนใครอยู่
เอ เอส เอ็ม อาร์ สวัสดีครับผมขงจื๊อนะ โย่ นี่ ขงจื๊อจะทำ เอ เอส เอ็ม อาร์ วันนี้ขงจื๊อจะมาทำ เอ เอส เอ็ม อาร์ หอยแครงมาพร้อมหอยแครงและก็น้ำลำไยและน้ำจิ้มซีฟู้ดพันท้ายนรสิงห์ที่ไม่ได้จ่ายเงินเราสักบาทแต่จะกินธรรมดามันก็ไม่ใช่ขงจื๊อ คันจมูก ผมจะกินแบบ ไม่ใช่มือ กินแบบไม่ใช่มือ ผมมัดมืออยู่ ความจริงก็ไม่ไม่ได้มัดแน่นขนาดนั้นแต่ว่ามัดให้รู้เฉยๆว่าไม่ใช่มือ โอเคครับผมผมจะกินให้หมดนี่เลยนะโอเคเริ่ม แล้วกูจะเทน้ำจิ้มยังไง และ และเทให้กูหน่อยเอาเต็มเลย น้ำจิ้มเหมือนขี้ น้ำจิ้มทุเรศมากเลยเอาโชว์กล้องหน่อยเดี๋ยวกูโชว์เก่งกูโชว์กล้องเอง เปรี้ยวมากขออนุญาตใช้ตัวช่วยน้ำลำไย โอเคเราจะไม่ใช้มือจนจบการแข่งขัน จมูก โอ้ย โอเค กินน้ำจิ้มเสร็จปุ๊บก็กิน ไอ้สัตว์อร่อยอร่อย ตัวแรกผ่านไป ตัวที่สองไป โอ้ยโคตรแม่งเลย เริ่มเสียน อร่อยเห็นแม่ไม่ธรรมดากินโก้น้ำลำไย อุ้ย ตกใจ ขอไปน้ำลำไยอย่างเดียวได้ไหม ไปต่อ อะไรอยู่ทำไมเจ๊อยู่ดีก็จะอ้วกเฉยเลยมันก็มัวอยู่เลย องศามันได้ แต่น้ำจิ้มเพิ่มนิดนึง อร่อยรู้ไหมว่าทำไมหอยแครงเขาถึงเรียกหอยแครง เดี๋ยวกูคิดก่อนแป๊บนึง มันมีวันหนึ่งเว้ย นานเมื่อนานมาแล้วหอยกับปูเป็นแฟนกันแต่หอยมันไม่มีชื่อนะเขาเรียกว่าเม็ดอะไรสักอย่างเออมันยังไม่มีชื่อไง มันไปเย็ดกันเว้ยหอยก็อาอาขาออกแล้วปูก็เย็ดเติบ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 ปูไม่ชอบท่านี้เลยวะเฮ้ยหอยแข็งหน่อยหอยก็เลยแข็งหอยแข็งปุ๊บไอ้ปูชอบแล้วก็เลยกลายเป็นหอยแครงมาถึงปัจจุบัน ไปต่อ เหี้ยอร่อยกูกินได้ทั้งวัน เนี่ยกูเริ่มเก่งแล้วตอนจากนี้ไปกูแขนขาดก็ไม่มีใครว่าอะไรแล้วถ้าคนกดไลค์คลิปนี้ถึงหนึ่งหมื่นไลค์กูจะเอาตีนวาดรูปไปดู ตัวนี้ตัวนี้ขาวขาว แสบปาก แสบตรงบนปากเนี่ย เฮียตัวนี้ใหญ่มาก ตัวนี้ใหญ่มากตัวนี้ กูรู้สึกว่ากูเหมือนไอ้เหี้ยนอนนะนอนในการ์ตูนเรื่องเรื่องลาวาตัวนี้ตัวใหญ่ต้องใส่น้ำจิ้มเพิ่มขออนุญาตตักน้ำจิ้ม กูเหนื่อยกับชีวิตกูจังเลยวะ ตัวใหญ่อร่อยมากตัวใหญ่แบบสุดยอดโอ้ แสบปากมากๆเดี๋ยว ช่องอื่นเขากินใช้มือกินช่องอื่นเขาเอาโคกกินโคกช่องกูกินเบียร์ กินน้ำลำไยกินน้ำลำไยเออ อีแลนไปไหน แลนจักรแลนคิมิโนโตะหายไป อ่ะต่อไปนี้จะกินรัวๆนะ เดี๋ยวใช้วิธีลัดในการ จิ้มน้ำจิ้ม ตัวเละจริงไหม กลัวไม่ เอ เอส เอ็ม อาร์ แล้ว เลอะซะหูแตกเลย และเติมน้ำลำไยหน่อยกูว่ากูจะเมาแล้วล่ะ โอ้ยสรุปเฮีย ฟองล้วนๆ มีคนเคยบอกกูว่ากินฟองแล้วหำใหญ่แต่กูไม่เชื่อหรอกเล็กลงเล็กลงไอ้เหี้ยอ้วน เอาให้ไปเก็บเลยกินน้ำลำไย ไม่ได้ตอบ เอากล้องต่ำลงไปนิดนึงมันจะเห็นนะต่อไปเลย โอ้แสบปากเออเห็นไหม เออเป็น พี่ยามโทรมา ฮัลโหลพี่
เหรอ
อะไร
เฮียอะไร
ถ่ายคลิป เอ เอส เอ็ม อาร์ อยู่
ทำเสียงเฮียอะไร
เอ เอสเอ็ม
เรียนใครอยู่
เอ เอส เอ็ม อาร์
เอ็มอ๋อต้องกระซิบ
ใช่
ต้นตีนดูเวลาด้วยเอาเด็กเบียร์ออกมา
อะไร
กินเบียร์
ไม่กินถ่ายคลิปก่อน
แล้วเป็นเฮียอะไรแต่โกพูดดีๆฟังไม่ออก
เอ เอส เอ็ม อาร์ อยู่คนมัน เอ เอส เอ็มอาร์
เอสมาเฮียอะไรกันค่ำกลางคืนดึกดื่นต้องออกมาเบียร์พูด
เออเดี๋ยวตามไปแป๊บนึง
ฮะ
เดี๋ยวตามไป
ฮะ เร็วเร็ว
โอเคพี่อย่าโทรมาไม่รู้เวลาเวลา
ไม่ไม่ดูเวลา มึงอะเอ๊ะเนี่ยมาไม่รู้เวลาเวลา
โอเคโอเค
ไอเนี้ย
โอเคเดี๋ยวตามไปพี่
ฮะ
เดี๋ยวตามไป
อะไรใครวิ่งวิ่งไว
เดี๋ยวตามไป
อ๋อเออแค่เนี้ย
โอเคโอ้ เอะชวนกินเบียร์อย่างเดียวไม่ได้สนใจเลยว่าน้องทำงานอยู่ กูก็สรรหาทำเนาะอะไรดีๆก็ไม่ค่อยจะทำกับเขาสรรหาทำอะไรมั่วซั่ว โอเคจุดสุดท้ายลุย โอ้ยข้าง โอเคครับผม เผ็ด สำหรับหอยแครงน้ำลำไยแล้วก็น้ำจิ้มมันไทยนรสิงห์นะครับที่ไม่ได้เป็นสปอนเซอร์นะครับแบบ ASMR แบบไม่ใช้มือโอ้ยเยอะจังวะ โอเค ก็จบไปเพียงเท่านี้นะครับสรุปก็คืออร่อยไม่แย่เลยอร่อยมากๆเป็นอีก feel ที่แบบดีเลยผมว่าอร่อยใช้มือด้วยซ้ำอันนี้พูดจริงๆนะครับแล้วก็น้ำลำไยก็เข้ากันอยู่แล้วนะครับหอยแครงอร่อยมากน้ำจิ้มซีฟู้ดจบเลย ชีวิตแสนสุขเลยนะครับค่ำคืนนี้โอเคครับผมใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ครับเจ้าของจื้อด้วยนะครับขอให้ทุกคนมีความสุขในการดูคลิปของจื้อสวัสดีก็ลาไปก่อน สวัสดีครับ เดี๋ยวต้องไปหาพี่อาร์มต่อ ชวนกินเบียร์ เป็นพี่ที่ประเสริฐแท้ๆ
บอกให้รู้ในค่ำในคืนที่หนาวยังมีผ้าห่มคู่กายที่เธอเอาไปตอนเช้าให้เธอได้อุ่นกายเอาไว้